สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอ่อ ออนก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการล้างจักรข้างในนะคะ ซึ่งเวลาที่เรา เอ่อเย็บ บ่อยๆนะคะ ก็จะมีพวกฝุ่นผ้านะคะ เข้ามาแล้วก็ อันนี้เราก็มันจะมีน็อตอยู่สองตัวนี่นะคะ เราก็มาขันขันออกเลยเนาะ ก็ตัวนี้นะคะ โอเค ตัวนี้จะเป็นไขควงที่มากับจักรนะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับที่เราหมุนเข็มนะคะ หมุนเข็มหมุน ตัวไอ้ น็อตที่ ที่มากับจักรเรานั่นแหละ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่จะขอถอด ตีนผีออกก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะ เอาเข็มออกด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ทำความสะอาดทีเดียวเลย สังเกตไหมคะว่าไอ้พวกฝุ่นผ้าเนาะ ฝุ่นผ้าก็จะมาเกาะอยู่ตรงนี้ในเข็มแล้วก็ดึงออกมาเลยนะ อย่างนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวขอเก็บด้ายไว้ก่อนนะคะ ถอดกระสวยออกมาเลย นี่นะคะ กระสวยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดึง แผงออกมาเลยนะคะ อย่างนี้เลย เนาะ แล้วก็ จะมีฝุ่นแล้วก็จะมาปัดฝุ่นออกนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมว่าฝุ่นเยอะมากเลยนะคะทุกคน ฝุ่นเยอะมากเลยนะคะ บางทีเราไม่รู้นะคะว่าข้างในมันฝุ่นมากแค่ไหน เวลาที่เราเย็บแล้วมันจะทำให้ฝืดแล้วก็ บางทีด้ายพันกันอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดบ้าง อันนี้ไม่ได้ทำความสะอาดมานานมากแล้วนะคะ วันนี้มีเวลาออนก็เลย ต้องมารื้อทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะคะ ปัดฝุ่นเลยนะคะ ดูนะคะ ยุงใหญ่เลย เราก็จะใส่น้ำมันด้วยนะคะ พอเราทำเสร็จแล้ว เยอะมาก ตรงนี้เราก็ถอดออกได้นะคะ สวยตรงนี้เราถอดออกได้แล้วก็มาทำความสะอาด นะคะ ฝุ่นเยอะมากดูสิคะ เนี่ย ดู เห็นไหมคะ เยอะมากเลย บางทีเย็บไปเข็มหักแล้วก็ด้าย ก็จะดึงเอาพวกฝุ่นพวกหยักใยพวกนี้ขึ้นมา มันก็จะทำให้ผ้าเราดูไม่สวยแล้วก็เปื้อนนะคะ บางทีเข็มมันก็เอ่อด้ายมันก็จะกินดึงลงไปข้างข้างล่าง เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ข้างในตัวเครื่องเรามันไม่สะอาดนะคะ เพราะว่าฝุ่นพวกนี้มาจากไหนก็คือมาจากผ้านะคะ ผ้าที่เราเย็บเพราะว่าฝุ่นเยอะมากนะคะ บางทีถ้า ออนนั่งเย็บผ้านานๆเยอะๆนะคะ ผ้าเยอะๆ ก็ต้องใช้ผ้าปิดจมูกนะคะ แมสนะคะ เพราะว่า ฝุ่นเยอะนะคะ บางทีทำให้เป็นภูมิแพ้นะคะ ออนก็ต้องใส่ แมสตลอดนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เยอะมาก ตามนี้ด้วยนะคะ ตามไอ้พวกตีนผีพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เพราะว่า ฝุ่นเข้าไปเกาะเหมือนกันนะคะ เยอะเยอะเยอะ งานอดิเรกนะคะ hobby ของออนก็คือเย็บผ้านะคะ ชอบนะคะ เย็บนู่นเย็บนี่แล้วก็ชอบที่สุดก็คือเย็บชุดนอนนะคะ ให้ลูกสาวแล้วก็เย็บใส่เองนะคะ ชอบเย็บชุดนอนมากค่ะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ก็ดีขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ไอ้ที่เป็นฝุ่นที่จับจับอยู่เขาจับกับน้ำมันจักรที่เราหยอด ลงไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาฝืดให้เครื่องไม่เป็นสนิมไม่ฝืดด้วยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะหยอดน้ำมันลงไปหน่อยนึงนะคะ โอเค เพื่อที่มันจะได้ไม่ฝืดมากนะคะทุกคน ก็ข้างล่างนี้นะคะ หยอดลงไป ตรงที่ โอเค โอเคนะคะ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง ไม่ต้องเยอะนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ประกอบกลับเข้าไปเลยนะคะ เราจะใช้แปรงสีฟันเก่าๆก็ได้นะคะสำหรับ ที่จะมาแบบว่าปัดฝุ่นออกค่ะพวกแปรงแปรงสีฟันเก่าๆนะคะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ โอ้ตกจะตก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  โอเค ใส่แล้วใส่แล้วแล้วก็ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ขอทำความสะอาดตรงนี้ก่อน โอเคนะคะ แล้วก็ ใส่แผงนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม เอ๊ะ ก็เอาคันน็อตเลย โอเค เสร็จแล้วใส่กระสวยด้ายเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ เห็นตรงนี้ไหมคะ แล้วก็ ใส่เข้าไป เหมือนเดิมแล้วก็ปิดฝา ปิดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เข็มเดิมนั่นแหละค่ะ โอเค แล้วก็ โอเค ก็ใส่เข็มนะคะ เข็มตรงนี้นะคะ เข้าไปเหมือนเดิม โอเค หมุนเข็มให้แน่นนะคะ ก็ใช้ไขควงตัวเดิมนะคะ หมุนเข็มให้แน่นนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่ตีน ตีน ผีกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ด้ายนะคะ โอเค ใส่ด้าย ใส่ด้าย นะคะ พร้อมเย็บ โอเค เรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทดลองเย็บเลยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน